สวัสดีค่ะ นี่คือบันทึกเสียงของคนคนหนึ่งที่กำลังพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเอง ด้วยวิธีที่ง่ายที่สุดเท่าที่จะนึกออก แค่วันละสิบนาทีกับคลิปออกกำลัง ไม่มีแผนใหญ่ มีแค่นิสัยเดิมๆ ที่อยากจะค่อยๆเปลี่ยนทีละวัน วันละนิด แบบที่เหนื่อยนิดๆ แต่ใจฟูวันนี้เป็นวันที่สามแล้วนะคะ มันผ่านไปเร็วเหมือนกัน ตอนแรกคิดว่า สามวันก็คงยังไม่รู้สึกอะไร แต่จริงๆแล้ว วันนี้มันเกิดคำถามขึ้นในใจค่ะ คำถามที่ว่า เรากำลังทำสิ่งนี้ไปเพื่ออะไร ใช่ค่ะ แค่ขยับตัว สิบ นาทีต่อวัน มันดูเล็กมาก ในทางชีววิทยาและสรีรวิทยา แทบจะไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงใดในการดึงไขมันมาใช้เป็นพลังงานเลยค่ะ มันนิดเดียวมาก แต่มันทำให้เราต้องถามตัวเองว่า สุดท้ายแล้ว เราคาดหวังอะไร เราอยากเปลี่ยนไปเป็นคนแบบไหน สำหรับเรา ทางร่างกายก็คือแค่อยากรู้สึกว่ามีแรงขึ้น ไม่เหนื่อยง่ายเวลาต้องเดินเร็วหรือเดินขึ้นบันได แต่ที่สำคัญกว่านั้น คือแค่อยากรู้สึกว่า เราสามารถทำอะไรได้ต่อเนื่องกับตัวเองสักเรื่องหนึ่งก็ยังดี อยากเป็นคนที่ไว้ใจได้ โดยเฉพาะกับตัวเองค่ะ ฟังดูธรรมดาใช่ไหมคะ แต่มันคือเป้าหมายเล็กๆ ที่ท้าทายเรา ทำให้เรายังอยู่ต่อได้ในวันนี้ บางคนอยากเปลี่ยนเพราะอยากมั่นใจ บางคนเพราะอยากแข็งแรงขึ้น บางคนก็อยากแค่หายเบื่อ หายคิดมาก ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลไหน มันล้วนมีคุณค่าทั้งนั้นค่ะ แต่ถ้าเรายังไม่รู้เป้าหมายของตัวเอง ไม่เป็นไรเลยค่ะ เราคิดว่าการลงมือทำไปเรื่อยๆ มันจะค่อยๆเฉลยคำตอบของมันออกมาเอง วันนี้เราขอชวนเพื่อนๆทุกคนลองตั้งคำถามกับตัวเองดูนะคะ ว่าเราอยากกลายเป็นคนแบบไหน มันไม่ต้องมีคำตอบชัดก็ได้นะคะ ไม่ต้องสมบูรณ์ ไม่ต้องดูดี แค่ลองซื่อสัตย์กับตัวเองก็พอค่ะ แล้ววันพรุ่งนี้มาเป็นกำลังใจให้เราอีกนะคะ เราค่อยๆขยับไปอีกนิด ขยับเข้าใกล้ตัวเราที่อยากเป็นขึ้นอีกหน่อย เราเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ วันนี้เหนื่อยนิดนึง แต่ใจฟูอีกนิดแล้วเหมือนกันค่ะ